สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายพรพาเขา มาหาจอบเบิ่งเห็ดมันปูพี่น้อง <laughs> พอแล้ว อันลืมเอามีดมานำพี่น้อง เบิ่งแหน่ กำลังเกิด ดอกน้อยๆหนึ่ง ลืมเอามีดมานำมาสิมา มาสิมาจอบเบิ่งเห็ดอะไรไหมพี่น้องเห็ดหยังก็เห็ดดินบ้านเฮาน่ะแหม เห็ดดินเห็ดน้ำหมากอะแหม ดอกกำลังเป็นตาฮักเลยพี่น้อง ดอกกำลังน่ารักเลยนี่เบิ่งดู เบิ่งดอกอ้วนๆเลย โอ้ หามีดพ่อแล้วพี่น้องอยู่ในถุงเสียเจ้าของ มาเก็บเห็ดอัน เห็ดดินพี่น้องมาที่นี่โอ้ย เบิ่ง เพิ่นขึ้นคู่กันสองดอกพี่น้อง เบิ่งนี่ เห็ดนาแล ไปเฮ็ดไปแกงเลยแซ่บแต่ได้พี่น้องไปเฮ็ดน้ำพริกไปแกงเนาะค่ะเนาะ บางคนกำลังขึ้นไหมพี่น้อง กำลังงามๆเลย โอ้น่ะดอกหนึ่งพี่น้องครับปะ โอ้ยหลายอยู่ตัวนี้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนี่ยกำลังงามๆเลย พุ่นน่ะ โอ้ยอัน บ่งกินเพิ่นละพี่น้องปล่อยให้บ่งกินเนาะเบิ่งเนี่ย หาเอาแต่ดอกงามๆนี่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะดอกนึงงามงามพี่น้องมา หาเอาแต่ดอกสวยๆนี่ดอกบ่งามก็บ่เอาเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งดอกนี่เฒ่าแล้วพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โอ้ยนี่ดอกนึงมึงเด้อ นี่แหม กำลังขึ้นมูลู่เลยนี่ อ่อนๆเลย ต้องตาดีได้พี่น้อง <laughs> เฮ้ย เห็ดกำลังขึ้น เอานี่ดอกหนึ่งยางผ่านมาแล้วเบิ่งดู กำลังน่ากินเลยนี่ ว้าวเบิ่งเด้อ เบิ่งอันสเน็คเคกินเพิ่นนะคะนะปล่อยเพิ่นแต่ เบิ่งดอกนี่กำลังงามๆเลย โอ้ยเบิ่งขางามเลยค่ะ โอเคก่อนนะคะเนาะ อัน โอ้ยย่างเลาะไปเลาะมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งมาพ้อเห็ดแล้วบาดที่นี่ ยายพรก็สิหาเอา หาเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อคือเก่านั่นล่ะ อัน ยายพรก็ต้องขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่บอกยายพรว่ายายพรเฮ็ดอีหยังอยู่ คือจังบ่ไปเก็บเห็ดว่าซั่น อัน ยากงานก็ยากพี่น้องเอ้ย อันป่าก็อยากเข้าฝนเพิ่นก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนหัวแต่ตกให้เพิ่นได้สองสามมื้อนี่ละอีก อันใจ ใจยายพรก็อยากเข้าป่าทุกมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่เฮา เฮ็ดการเฮ็ดงานคืองานหลักเฮาเนาะค่ะเนาะ ดอกกำลังพอกินเลยพี่น้องเนี่ย เบิ่ง ได้ตะกร้าน้อยมาใส่นำพี่น้อง อันว่าสิมาหาเห็ดดินนั่นล่ะ เห็ดดินเห็ดนาแลบ้านเฮาน่ะแหม ไปแกงพี่น้อง อัน มื้อนี้ก็ฟ้าวๆคือเก่าเด้พี่น้อง อันมื้อนี้เข้างานห้าโมงเช้าพี่น้องมีเวลาจักหน่อยหนึ่ง ก็เลยอันตื่นแต่เช้าฟ้าวขี่จักรยานเข้าป่ารีบๆล่ะพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิฟ้าวขี่จักรยานกลับ กลับบ้านไปเฮ็ดงานอีกล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อุ้ยข้อยว่าปีนี้เห็ดสิออกหลายอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะดอกหนึ่งพี่น้อง คือจังว่ามีหมู่มีพวกแท้เนาะนี่เนาะคือดอกใหญ่แท้เนาะนี่เนาะ เกิดอยู่คนเดียวเดียวดายแท้เนาะนี่ ได้หลายเติบไปได้พี่น้องจะได้พ่อแกงแล้ว เห็ดดินและเห็ดหน้าแล่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง กำลังเป็นตะแกงแซ่บเลยซ้ำนี่ อุ้ยสะอ่อน สะอ่อนขาเห็ด <laughs> พี่น้องสะอ่อนขาเห็ด อ่างแต่ขาเห็ดขาเดียวก็อ่างเด้พี่น้องยายพร อืม เบิ่งเนี่ยเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เห็ดเฒ่าแล้ว มาหาเอากิกีนี่ สะอ่อนคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนาะ เบิ่งนี่ กำลังเป็นตาแซ่บ ดอกซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ดอกนั้นคือดอกใหญ่เธอเลยค่ะพี่น้องเห็นแตะขาเพิ่นเบิ่งเนาะ <laughs> เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะ ว้าวนี่เด้นี่เด้พี่น้องนี่เด้สองดอกงามๆเลยนี่ อัน อันถ้าหมุนกล้องเร็วก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ <laughs> บางที่เห็นเห็ดพี่น้องก็ตื่นเต้นน้ำเห็ดฟ้าวไปบักใหญ่ซั่นเด้ ยายพรก็ได้โอเคค่ะ มันพออีกแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> กำลังงามๆเลย เบิ่งนี่ โอ้ยดอกกำลังพอแจงเลยตัวนี้ ว้า พี่น้อง พี่น้องเบิ่งว่าอีหยังนี่คือโตงูเลยนี่เบิ่งดูข่อยขนคิงลุกเลยบาดที่นี่ อันนี้อันนี้ก็คล้ายๆงูชนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่เด้อ อันคล้ายๆงูอีหยังก็ อ่าเขาเอิ้นคืองูขี้โกบ้านเฮาน่ะแหมพี่น้องนี่ อันเพิ่นสิตัวดำๆเหลี่ยมๆแต่ว่าเพิ่นบ่มีพิษนะค่ะเด้อ แต่ว่าก็ขนคิงลุกเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอเคค่ะ อ๋อ ว่าก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่เด้พี่น้อง เบิ่ง ดินเพิ่นกะซุ่มอยู่ฝนตกให้เพิ่นสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง จะพยายามหันกล้องซ่าๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> จักสิเฮ็ดได้บ่ อันใดหน่อยก็ผ่านก่อนเนาะค่ะเนาะ ดอกใดหน่อยยายพรก็สิบ่เอาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ได้หลายเติบบ่ได้พี่น้องเบิ่งแน่ มุนเอเล่เลยบาดที่นี่ พองเห็ดดิน พองเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาดอกใหญ่แท้นี่พี่น้องมึงดู โอเคก่อนค่ะ อืมมางามแท้พี่น้องดอก เบิ่งนี่ เว้ยสิได้เต็มกระตาหน่อยอีหลีล่ะพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นเฒ่าไปนี่ ปาดขาเพิ่น โอ้ย เฒ่าแล้วล่ะพี่น้องบ่เอาดอกอืม ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ไปตัดขาเพิ่นแล้วพี่น้อง ว้าวนี่สองดอกหนึ่งคืองามแท้พี่น้อง โอ้ยคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ย กำลังงามเลยเบิ่งเนี่ย กำลังเป็นตะแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องปลาเป็นตะย่างเล่นคือหยังนี่ มารับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะเสียงนกฮ้องพี่น้องเอ้ย มีความสุขได้เข้าป่าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมากอันนี้แหม พี่น้องเห็นบ่นี่ หมากไอ้บลูเบอร์รี่นี่แหมพี่น้องเบิ่งเด้อ บ่มีเวลา บ่มีเวลาเก็บพี่น้อง อืมแซ่บอืมเห็ดมุมนี่แหมพี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอาพี่น้อง <laughs> อันใดเฒ่ายายพรบ่เอาเด้อ อัน เพราะว่าอันเห็ดเพิ่นอัน อันอันมีพ่อได้เก็บอยู่นะพี่น้องเห็ดดินน่ะนะเบิ่งแหน่เบิ่ง <coughs> โอ้ยเสียงแหบพี่น้องขาขาเห็ดพี่น้องเบิ่งอุ้ยแมลงไม้เยอะแยะเลยนี่อ้าวอันนี้ก็บ่เอาเพิ่นพี่น้อง อันนี้อันนี้เบิ่งเด้อยังดอกแข็งๆอยู่เด้พี่น้องเบิ่งนี่เอาเพิ่นซะเบิ่งนี่พี่น้องมึงดูว้ามาเอามุมนี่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 ดอกนี่คืองามคักแท้พี่น้องสองดอกนี่คู่กันงามคักนี่เห็นบ่เบิ่งนี่อุ้ยสมใจวันนี้ได้เห็ดดินไปแกงล่ะพี่น้องเลยเบิ่งนี่ดอกหนึ่งนี่นี่พี่น้องดอกหนึ่งนี่งามบ่เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวยายพรโม่พามาเอาใส่กระตาเนาะค่ะเนาะอันบ่แม่นหยังดอกจากให้พี่น้องเขามาเห็นเห็ดตัวนี้เห็ดนี่นะเห็ดตัวนี้ผัดแซ่บให้ได้พี่น้องค่ะยุ่งยุ่งจังสินี่เห็นบ่นี่ผัดใส่น้ำมันหอยนี่ว้ายสุดยอดเลยเด้นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นเน่าแล้วเห็ดอืมพอได้เก็บได้เล็มอยู่เด้พี่น้องอ้าวเอามีดไปเขี่ยเพิ่น <laughs> เอามีดไปเขี่ยเพิ่นแตกกันได้พี่น้องขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อเห็ดเบิ่งแน่พี่น้องยายพรได้เต็มกระตาน้อยแล้วเด้พี่น้องอันเลาะอยู่หม่องเก่านี่แหละเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งเห็ดน้ำหมากต่อนะคะเนาะเบิ่งเห็ดมุมนี่เพิ่นกับบานนะเบิดแล้วเด้พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย เบิ่งดอกเพิ่นใหญ่ใหญ่ ข่อยละสะออนพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นบานหนีจากข่อยแล้วเบิ่งแหน่ บานเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายพรก็ได้เต็มกระตาแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามๆเลย ว้า กำลังผัดแซ่บเลยล่ะพี่น้องซ้ำนี่ <laughs> เบิ่งแหน่ อยากได้ดอกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นกำลังแซ่บๆเด้ ดอกน้อยก็จะเอา พี่น้อง อัน ลูกสาวเพิ่นมักเห็ดตัวนี้พี่น้องลูกสาวยายพรเพิ่นมักกินผัดใส่น้ำมันหอยให้เพิ่น อัน เพราะว่าลูกสาวยายพรเพิ่นบ่กินอัน เนื้อสัตว์พี่น้อง <laughs> เพิ่นกินอันตั้งแต่เห็ดผัก กุ้งปลาเพิ่นกินอยู่ แต่ว่าไก่หมูเพิ่นบ่กิน เนี่ยหมูนั่นเพิ่นก็บ่กินนะคะนะโอ้ย ดอกกำลังน่ารักเลยเนี่ย เอามีอีกบ่นอนนี่เนาะ สองดอก สองดอกก็น้ำเก็บได้พี่น้อง เบิ่ง อันป้านี่มายามใดพี่น้องเอ้ยได้ของแถมกลับบ้านนำได้นี่พี่น้อง <laughs> อันงวดก่อนยายพรมา อันเห็บกัดนอนตายน้ำยายพรพุ่นละ <laughs> อันยายพรก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายพรสิฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้อง เบิดเวลาแล้ว <laughs> อันเก็บเห็ดแป๊บๆพี่น้องเอ้ย เบิดเวลา ก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะเนาะ อันเห็ดก็ได้เต็มตะกร้าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ล้นตะกร้ายายพรแล้วเนี่ย เบิ่งแน่คือดอกงามคักแท้พี่น้องเบิ่งดูพุ่น เห็ดดินและเห็ดหน้าแร่นี่แหละพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ยน้องสเนคเค อะอยู่ในป่านี่แหละเจ้าอย่าไปน้ำข่อยเถอะ เบิ่งเบิ่งเห็ดอีหยังนี่พี่น้องเบิ่งด้วยนี่ โอ้ยเห็ดดินพี่น้อง เห็ดดินมาโพดมาพ่อคักแถนี่เบิ่งดู เบิ่งนี่ ป๊าดมีแต่ดอกงามๆเบิ่งนะ เอายายพรก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ อัน จบคลิปแบบเห็ดงามๆนี่แหละ มีแต่ดอกมูลูมีลี่เบิ่งแน่พี่น้อง สวยงามคัก อุ้ย เนี่ยดอกหนึ่งพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ย มีแต่มีแต่ปฐมเลยค่ะ ปฐมนะคะเนาะโอเคค่ะยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ รวยๆทุกท่านเด้อค่ะเด้อ